สวัสดีครับสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับผมที่ช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ก็อาบน้ำให้พี่สีดอทองคูณเสร็จก็กำลังจะไปหาสาวนะครับ เดินไปเองเลยนะครับผม ครับ ไปฮะ มาแล้วมาเบนมาเบนมา ครับ เดินไปหาสาวแล้วนะครับ เดินไปเร็วมากนะครับ ปะปะ ปะ ครับเดินรีบรีบมากครับรีบไปหาสาวนะครับผม ก็ จะไปดูปฏิกิริยาเขานะครับ เวลาเขาเจอสาว เขาจะเป็นอาการยังไงนะครับผม เดินไปเลยครับ แต่รีบรีบมากนะครับรีบไปหาสาวนะครับผม โอ้ นี่ก็ช้างชื่ออะไรครับชนะครับ
ชื่อพูนทรัพย์ครับ
นี่ครับชื่อ ชื่อพังพูนทรัพย์นะครับผม อายุกี่ปีแล้วครับ
สองปีครับ
นี่ก็อายุสิบสองปีใช่ไหมครับผมนี่ครับ เนี่ยเจ้าของช้างของแม่พังพูนทรัพย์นะครับ ไปไหนมาครับผมปิดหูปิดตา
ไปตัดหญ้ามาครับ
โอ้อันนี้ก็เป็น เครือ
เรือ
อยู่ในนานะครับเราก็ มาตัด
เรือขนไก่
ครับ มาตัดให้ พังพูนทรัพย์นะครับผม มีช่องไหมครับ
นี่ครับ
ช่องอะไรครับช่องของคุณนะ
น้องพูนทรัพย์ลักกี้ครับ
ว่าอย่างนี้
น้องพูนทรัพย์ลักกี้
นี่ก็แม่พังช่องช่องแม่พังของ พูนทรัพย์ก็
ลักกี้
อะไรน้องพังพูนทรัพย์ลักกี้ ครับ ชื่อชื่อช่องก็พังพูนทรัพย์ลักกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับผม ดูครับดูปฏิกิริยา ของสีดอทองคูณนะครับเมื่อเจอสาวอาการเขาจะเป็นยังไงนะครับ
ร้อนครับวันนี้อากาศร้อน
ครับผมนี่ดูบรรยากาศก็ร้อนพอสมควรนะครับ
สี่โมงกว่าแล้วครับ ห้าโมงยังร้อนอยู่เลย
นี่ก็หลายวันนะครับที่เราไม่ได้ ได้ใกล้ชิดกันนะครับผม มาดูความน่ารักของ พัง พูนทรัพย์ กับสีดอทองคูณนะครับผม นะครับอ้วนสมบูรณ์มากนะครับผม เป็นยังไงเนาะ เมื่อได้เจอสาวนะครับวันนี้ครับ
ไอ้ตึงนอยชุดไหนวะ
มาอย่างนี้
ไอ้ตึงนอยชุดไหน
มาดิ่งกันเนาะ
ไอ้ยี่ห้าวก็ได้ชุดโยงไป ไอ้
นิ่งกับนิ่งมากนะครับพังพูนทรัพย์นะครับ อายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับผมส่วนสีดอทองคูณก็อายุ สิบปี แม่พังเอ้ยส่วนพังพูนทรัพย์ก็อายุสิบสองปีนะครับผม พี่สองปีนะครับ ชอบหรือเปล่าไม่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อีออนเนาะผมมองเนาะ
อืมอันนี้เรื่องชุดไหน
<laughs>
นาพูดว่ามันไตแน่เนี่ย
เมื่อน้องเจอเจอพี่พี่พี่สาวครับ ห่างกันสองปีนะครับผม การนิ่งทั้งคู่นะครับ สงสัยดูใจกันนะครับผม
ครั้งแรกที่เจอกันคือไม่ใช่แบบนี้
ครับ
ทีนี้คูณซับแหลกแหลก
ครับ ครั้งแรกของสีดอทองคูณมหา พูนทรัพย์ก็เขาก็จะเล่น กับสีดอทองคูณมาครั้งที่สองเขาก็นิ่งเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า ไปเดินไปอย่างเดียวเลยครับถอย
ใช่ จะตักว่านานจามอะไรเลย
ถอยไปถอย ถอย
ดูเลย
ถอยไป
จ้าหน่อย
อ่ะกินด้วยกันนะครับ เราก็อยู่ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่นะครับผม ระยะทางของเราครับ ไม่สนใจสาวเลยนะครับวันนี้ครับ
อืม
ดูจากอาการของ ทางพูนทรัพย์นิ่งเกินนะครับ
นี่สาวก็ไม่สนใจหนุ่มเหมือนกันวันนี้
สาวก็ไม่สนใจหนุ่มเหมือนกันหนุ่มก็ไม่สนใจสาวนะครับผม นี่ครับความน่ารักของเขานะครับ เนาะ ยังไงเป็นในจีน่านี่
อยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านปลูกหญ้าเนี่ยปลูกแต่เช้าวันนี้ เต็มเลย
เตียพอดีให้เนาะมองเนาะ
เนี่ย ถ้าเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปลูกไม่ขึ้นเนี่ย ถ้าดุนมั้ง
แม่นฮะเรื่อยๆฮะ ก็ผมก็คือน้อยเองเขาตัว ครับ อ้าว ดมแล้วครับ ดมพี่สีดอทองคูณแล้วนะครับดูครับ สีดอทองคูณไม่สนใจเลยนะครับผม อากาศชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กินอย่างเดียวครับผม สาวไม่สนใจนะครับ
มันสนใจเขาวันกัน
<laughs> เขาก็ไม่สนใจผู้บ่าวเหมือนกันนะครับ
ใช่เหรอเนี่ย
แต่ก่อนก็โอ้โห เห็นกันก็ เดินไป ฮะ
คือเบาไม่ได้นะเลย ลองนี่นี่ ไม่นี่เลย
ไม่เหมือนเดิมเลยเนาะครับ ตอนแรกเขาก็โอ้เล่นชอบ พี่นี่ชอบ พี่พังพูนทรัพย์นี่ก็ชอบน้องทองคูณมากนะครับ ตอนแรกๆเขาก็ จะเล่นจะหยอกกันนะครับ มารอบที่สองเขาไม่สนใจ สนใจน้องเลยครับ นิ่งอย่างเดียวนะครับ ของเราก็นิ่งอย่างเดียวนะครับ กินอย่างเดียวครับผม
สนใจเลยเลยใช้ ยิ้มมากเลยครับท้องเป็นท้องแล้วครับวันนี้จำมา
เดี๋ยวครับดูท้องนะครับอ้วนสมบูรณ์มากนะครับ
ขนาดตกงานนะครับเนี่ยยังขนาดนี้
นี่ครับ
<laughs> ต้องปานเลี้ยงดีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
ครับนิสัยดีมากนะครับ นี่ครับ
เหรอเอาไปเลย
พูดพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ติชมผมได้นะครับผม พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับผม กินอย่างเดียวนะครับเรานะครับ บรรยากาศก็ร้อนพอสมควรนะครับผม ครับ สงสัยไม่สนใจสาวเลยนะครับ สาวก็ไม่สนใจเลยนะครับผม โอ้นี่ครับ นี่นะครับความสุข ของเรา นานๆได้เจอกันนะครับได้อยู่ด้วยกันนะครับผม ยามว่างเราก็ได้มาปล่อยให้เขาได้อยู่ด้วยกันนะครับ
กระโปรงส้ม
ป้า ถอย
เลย หอมย่าเลยครับทองคูณ
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าคืออะไรครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคือคืออะไรครับ
เรืออะไรเนาะภาษาสวยเขาว่าอวันลอดคลวยครับ
ภาษาสวย
ครับแต่ภาษาไทยนี่อะไรนะ
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
เครือไส้ไก่เหรอ ใช่ไหมอ่า
ไม่รู้ประมาณนี้ละมั้งใช่ไหม
มานี้นะครับภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยก็เครือไส้ไก่ยาไส้ไก่ครับ
เป็นไงชอบหรือเปล่า
อืม ไปทางนู้นเลย
กินอย่างเดียวนะครับ
อ๋อทางนี้ ไปไป
นี่ครับ แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ
เอา อืม
ให้เขาได้ดูใจกันนะครับผม โอ้
อืม
กลัวกลัวสงสัยกลัวพี่นะครับ
<laughs> อันนี้เกินนาที
เซี่ยวฮะ
ฮะ
ไอเซี่ยวครับ
ทางนี้เที่ยว
ดิม ครับ
เนี่ย
ดูใจกันก่อนนะครับผม แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ
เราก็ตกใจเลย
นี่ครับ คลิปนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม หากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ